มา อันนี้ก็ยางไทยราคาเบาๆนะครับ ดีเซนติ ดอกซิ่งดอกลุย ลุยแบบนี้ลุย RT ก็มีนะ
คุณจะลุยแบบไหนเรามีหมด
ใช่
มีทุกลุย
มีทุกลุยวันนี้มาชมโกดังยาง โอ้บรรทุกก็มีนี่ <laughs> สายบรรทุกผมก็เก็บ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าอะไรวะพาณิชย์ไม่เอาเลยนี่ไง22575 15 XCD ผมเก็บนะผมเก็บ มียี่ห้อนี้ซื้อเดือนละ400เส้นอาริซัน ยางไทย ยางผลิตในไทยแต่เจ้าของเป็นคนจีน นะแต่ Made in Thailand แน่นอน อันนี้จัดโปรอยู่นะ265 10 18 9,200
สี่เส้น
9,200
9,200 จริงๆแล้วเนี่ยเขาไปสนับสนุนอาร์เซนอลด้วยนะ
จริงป่ะเออใช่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 
อาริซันคุณดูที่โลโก้เสื้ออาร์เซนอลนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่นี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 ่
คือเขาเนี่ยต้องบอกว่าคือเป็นเจ้าของคนจีน
มี
แต่ยางผลิตในไทย
ใช่
สนับสนุนอาร์เซนอลด้วย
โรงงานเขาใหญ่นะ ใหญ่นะไม่ใช่เล่นๆนะครับ
มีรับประกันไหมครับ
มีครับรับประกัน160วัน
ยางไทยราคา
นี่เรา 265 7เท่าไหร่นะ 8,800
ชุดหนึ่งสี่เส้น
ชุดหนึ่ง
โอ้
8,800โอ้โหมาเหอะมาเหอะบอกเลยสายพ่อบ้านสายลุยมาได้เลย
ย
โหยเดี๋ยวนี้ยางมหาชนเลย ดีสโตนแน่ดีสโตนนั่นเองห่อไว้อย่างดียางที่ว่าห่อนะจะมีอยู่ไม่กี่บริษัทในประเทศไทยตอนนี้มีดีสโตนเดียวก็กลัวเห็นดอก ถ้ากลัวเห็นดอกเห็นปี <laughs> ดีสโตนครบทุกเบอร์24 27 50 55 60 20ดอกลาย4 0 สตรอมสีดำครบทุกเบอร์มา
สนใจทัก
ทักเลย โอ้โหบาน
เยอะมาก
นะฮะสายลุยเราถูก27 55 20เนี่ยใครหาไม่ได้ทักหาประสิทธิ์เลยนะมีแน่นอน
มีของ
มีของนี่ไงนิโตะ สามัญประจำบ้านเรา โอ้โหเป็นไง2 6 5 6 10 18เนี่ยสองฝั่งเลยเป็นไงนิโตะ โอ้โหมีอะไรอีกเนี่ย
เยอะ
ซูแม็กเนี่ยลายดีเอ็กเป็นไง นี่วัยรุ่นสายหูบเนาะ
ใส่หูปใส่หูปใส่หูป
26 40ตัวนี้ ตอนนี้เหรอมาหาผมเนี่ย7,900พอ7,900 7,900มาเลย ขายเลยโละทั้งโกดังนี่ยางไทย กำลังเป็นกระแสอยู่ทีนี้
อีกหนึ่งแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์
กำลังเป็นกระแสอยู่ตัวนี้ก็ Land Spider Made in Thailand 250นะครับจัดโปรอยู่ เดี๋ยวนึกก่อน เอาไป 8,500 พอ
สี่เส้น
สี่เส้นยางไทย 8,500 ใช่เฮ้ยจำไว้ด้วยนะกูพูดอะไรมั่งแม่งจำไม่ได้ชิบหายแล้ว
พร้อมใส่
ลืม <laughs> อ่ะมา แนทโอ้โหสายหุบอีกยี่ห้อหนึ่ง
ขวัญใจไหนลูก
โอ้โหนี่แนทนี่ แข่งโป๊ก
นี่ไม่ใช่มีแต่ข้างหน้านะดูข้างหลัง
<laughs> เยอะเยอะเยอะมีพอมีสมควรนี่เบาลงไปแล้วนะไม่ค่อยได้เก็บนี่แนทอีกตัวหนึ่งที่เราอยากแนะนำสายหุบนะ ขายส่งขายปลีกทักได้ร้านค้ามีทักถ้าเป็นร้านค้าอยากจะซื้อกับเราก็ทักมาได้เดี๋ยวบอกเป็นร้านค้าขอใบประกอบ กิจการนะครับทักมาซื้อกับเราได้โอเควันนี้ชมประมาณนี้นะครับถ้าสนใจ 0654492442 เบอร์ตรงนะฮะและ ID Line 0849147037 พี่ประเสริฐครับผมจาก P&S AUTO บางพีบางปลาสมุทรปราการครับโอเค